หลังช่วงนี้แล้วก็ช่วงบนค่ะ
เอาไปทำสักคนละสองร้อยนะ
ค่ะ
เดินเดินเดินเอาสร้อยมา เดินดูลงไหมเอาอธิษฐานไป
เดี๋ยวหนูกลับโชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ก่อนนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
เป็นยังไง
โล่ง
ปวดหลังจ้ะ
โล่งค่ะ
ฮะ
ปวดหลัง
โล่งโล่ง
ศูนย์ถึงร้อยโลกกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โล่งเลยอะค่ะ
รุ่น
โล่งค่ะโล่ง
สัมภาษณ์หน่อย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
คือมันมันมันเหมือนหาย <laughs> มันเหมือนโล่งไปเลยอะค่ะ
เออดีแล้วดีแล้ว
จ้าจ้า
มันเป็นอะไรมาล่ะก่อนหน้า
ก็คือปวดช่วงนี้แล้วก็ช่วงหลังค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้ว
มาเป็นหนักๆช่วงปีหนึ่งเนี่ยค่ะ
เออเออดีแล้ว
ขอบคุณอาจารย์
ครับอธิษฐานเอาขอพรท่านให้ท่านช่วยนะเอาลองเดินดูอีกทีสิโล่งไหมโล่งจริงไหมเราจะได้รู้
อืม
เออ เอาสัมภาษณ์หน่อยนะนุ่นกล้องนุ่นก่อนมานี่ คิดว่าเราจะหายไหม
ก็ก็ไม่แน่ใจอะนะคะ แต่ว่าก็คิดว่า เออ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ได้เจออาจารย์ ก็เลยคิดว่าน่าจะน่าจะมีโอกาสหายอะต้องถ้ามานี่ก็คือ ก็ต้องเชื่อไปแล้วอะค่ะ <laughs> เชื่อไปแล้วค่ะก็ศรัทธา
แล้วช่วยฟรีไหม ช่วยฟรีไหม
ฟรีค่ะฟรีค่ะฟรีฟรีนะคะ
เออเอาเอาบอกเล่าพ่อแม่พี่น้องที่มีทุกข์แบบพี่หน่อย
แล้วก็เออก็ก็แปลกใจเหมือนกันแหละค่ะ ที่แบบหลังจากที่ทำแล้วรู้สึกเบาจริงๆอะค่ะโล่งจริง
เอาโชคดี
ค่ะ
ๆสาธุค่ะสาธุ
นะ ครับครับเอาไปข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อยเกาะแล้วนะ เป็นอะไรมา
ปวดหลังจ้ะ
มันกระดูกมันเคลื่อนสามท่อนเลยนะเนี่ย
อืม
เอาไปทำสักคนละสามร้อยก็ดีนะ วัดไหนก็ได้นะ
จ้ะ
เดินดูโล่งไหมเสไปหมดแล้ว หลังอีกหลังอีก หลังมา
หลัง
เดินเลย เป็นไง
โอ้เบาเลย
เบาเลย เอาหันหลังไปเป็นอะไรมา
อืมปวด
เป็นมากี่ปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้วจ้ะ
ปวดตรงไหนบ้าง
ปวดสะบักแล้วก็หลังช่วงเอว
อ้าวแล้วผมทำพิธีแล้วเป็นยังไงตอนนี้
ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วศูนย์ถึงร้อยอ่ะ
เออได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ล่าง อ่าลองก้มดูสิโล่งจริงไหม ดีไหม
ได้ได้ได้
ถูกใจไหม
โอเค ปกติปกติจะลุกขึ้นยากมาก
อ้าว เออเพราะทำไมมันลุกขึ้นยากมันเป็นอะไร มันลุกยาก
ปวดไงมันตึงมันตึง
มันตึงใช่ไหม มันตั้งสามท่อนหลัง ตรงหมดแล้ว เอ้าไหว้พระนะขอพรนะ